สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะผมพระอิมนะครับผม ก็วันนี้พระอิมพามา ดู การดึงใบอ่อนนะครับ โดยใช้สารไทโอยูเรียนะครับผม1 กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ที่สวนมะม่วงของน้องอิมนะฮะ ก็จะใช้แอร์บัสแบบนี้ครับผม ในการฉีดพ่นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ก็จะช่วยกระตุ้นใบอ่อน ให้แตกยอดนะ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ เราจะวิ่งแอร์บัสแบบนี้นะฮะหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งมะม่วงเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราจะวิ่งให้ทั่วนะครับเพื่อนๆนะครับวิ่งทั่วสวนนะครับ จะวิ่งเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมนะครับจัตุรัสนะครับผม วิ่งแนวยาวแล้วก็แนวขวางนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็หลังจากที่เรา ตัดแต่งกิ่งมาแล้วนะฮะประมาณ3 วันนะครับเพื่อนๆเราก็มาตัดหญ้านะครับ แล้วก็มาดึงนะครับ ระยะดึงใบอ่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ต้นมะม่วงนะครับที่เราตัดแต่งไว้แล้วนะฮะ สังเกตนะครับ อันนี้เราจะตัด ปลายมันนะครับเพื่อนๆนะฮะจะให้มันแตก ใบอ่อนนะฮะ ได้ง่ายนะครับ นี่ฮะ ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นการ ดึงใบอ่อนในสเต็ปแรกนะฮะหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งมาแล้วนะครับผม ที่สวนของพ่อน้ำอิมก็ประมาณ3 วันนะฮะทำการดึงใบอ่อนนะครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะฮะและก็เป็นกำลังใจ ให้ช่องพ่อน้ำอิมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พ่อน้ำอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ